พ่อกับแม่ไหน บอกพ่อกับแม่มาสร้อยเอาเร็ว สร้อยออก
พูดเด็กไอ้เกินจะไรพูดไหนไอ้เกินอะไร
อ๋อได้กะ
มินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทเท พุทธังปูเชมิ
พุทธังปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พัสเสมายัง
พัสเสมายัง
ธัมมัง
ธัมมัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พัสเสมายัง
พัสเสมายัง
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อุกาสะ
อุกาสะ
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ขมัตเมพันเต
ขมัตเมพันเต
พยากตัง
พยากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินา
สามินา
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิตพัง
สามินา
สามินา
กตัง
กะตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
ไมหัง
ไมหัง
ทาตพัง
ทาตพัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
กาสะ ภวาตเยนะกตัง
วานะเยนะตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ขมัตเมพันเต
ขมัตเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามิพันเต
ขมามิพันเตนะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ขมัตเมพันเต
ขมัตเมพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมา
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขา กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กราบ กราบ กราบละแม่นะ พ่อ เอาสองแล้วสองสอง
เอา ยกนิ้วเอาเนี่ย ตัวได้แล้วติดกาวเข้าไปซะแล้ว
ค่อยๆขัดเข้าไปค่อยๆไป
ค่อยๆแกะ
กราบ
เวระมณี
ตังตังภะคะวันตังสัมมังสัง สัมพัญจะภิกขุสังฆัญจะ มัทยาภันเตปทานังภะคะวะโต อนังทิเยปทัตตังมัทยาภิกขุสังฆัง อหังภันเตปภัตตังยาจามิอิมานิกาสายานิวัตตานิเหตวาปทาเชมังภันเต อนุกัมปังอุตายะ ทุติยัมปิ อหังภันเตปภัตตังยาจามิอิมานิกาสายานิวัตตานิเหตวาปทาเชมังภันเต อนุกัมปังอุตายะตติยัมปิอหังภันเตปภัตตังยาจามิอิมานิกาสายานิวัตตานิเหตวาปทาเชมังภันเตอนุกัมปังอุตายะ
เปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก อ้อนวอนขอให้ได้การบรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยความศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ข้อว่าศรัทธาคือความเชื่อที่หยั่งลงตรงต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์เป็นผู้มีพระคุณเป็นอันมากยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุด แต่เมื่อยกขึ้นเฉพาะหัวข้อที่สำคัญยกขึ้นได้สามประการก็คือพระ พระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ พระปัญญาคุณคือพระองค์มีพระปัญญาล่วงสามัญมนุษย์ไม่มีผู้เทียมถึง พระบริสุทธิคุณคือพระทัยของพระองค์ท่านสะอาดบริสุทธิ์สะอาดปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองด้วยประการทั้งปวง พระ มหากรุณามหากรุณาธิคุณพระองค์ ทรงพระกรุณาต่อสรรพสัตว์ ทรงสละประโยชน์และความสุขของพระองค์และทรงยังประโยชน์ของพระองค์ให้สำเร็จแก่ผู้อื่นได้ พระธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รักษาผู้ปฏิบัติธรรมให้ตกไปในทางที่ชั่ว พระสงฆ์นั้นก็คือสาวกของพระพุทธเจ้าฟังคำสั่งสอนแล้วปฏิบัติตามและสอนผู้อื่นให้รู้ตามหัดได้รับอนุญาต ไล่ได้รับอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างดี เมื่อเธอ ได้ลาภอันหาได้ยากอย่างนี้เช่นนี้แล้ว ขอเธอจงปฏิบัติลาภอันหาได้ยากอย่างนี้ ด้วยการให้ทำให้เกิดมรรคผลกำไรด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะตามพระธรรมวินัย งดเว้นข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามทำตามข้อที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตด้วยวิริยะอุตสาหะ ให้เป็นพระภิกษุที่ดีสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาโอกาสที่เธอจะพึงบำเพ็ญก็เป็นไปได้การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของเธอจะเป็นบุญกุศลจะติดตามเธอไม่มีที่สิ้นสุด ตลอดถึงสัมปรายภพภายภาคหน้า การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของเธอยังเป็นบุญกุศลที่จะติดที่จะสนองคุณของผู้มีพระคุณของเธอมีบิดามารดาเป็นต้น ด้วยความกตัญญูกตเวที การประพฤติดีปฏิบัติชอบ ของเธอนั้นย่อมเป็นผลดีแก่เธอทั้งสองฝ่ายทั้งแก่ตัวเธอเองและแก่ผู้อื่นด้วยประการฉะนี้ การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังมีข้อสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการป้องกันใจ ของเธอเธอเองไม่ให้ฟุ้งซ่านซัดสายไปในเรื่องของกามารมณ์ทั้งห้าก็คือผมขนเล็บฟันหนัง นะให้พิจารณาอาการห้าอย่างนั้นเป็นของไม่ดีไม่งามปฏิกูลพึงเกลียด นะเมื่อเธอเมื่อเธอพิจารณาเห็นอาการเช่นนั้นแล้วถ้าถ้าเป็นธรรมชาติของมันเช่นผม ปล่อยตามลักษณะของมันไม่ทำความสะอาด นะปล่อยมันยังไงจะเป็นยังไงก็ช่างมันเช่นนั้นแล้วนะก็จะเป็นของสกปรกเป็นของที่น่ารังเกียจทั้งแก่ตัวเธอเองและแก่ผู้อื่น ที่ ดูที่น่าดูน่าชื่นน่าชมสละสลวยสวยงามที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้เพราะคนเรามันตกแต่งอยู่เป็นนิด เพ่งพินิจพิจารณาอย่างนี้แล้วโดยปกติหรือโดยใจความก็อยากให้เธอนั้นได้พิจารณาเห็นของไม่สวยไม่งามพิจารณาเห็นเป็นของไม่ดีไม่งาม นะเมื่อจิตเธอฟุ้งซ่านซัดสายไปในเรื่องของกามารมณ์ขอให้เธอได้นำกรรมฐาน ที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นไปเป็นเครื่องอบรมจิตของเธอ ต่อไปนี้จะได้บอกกรรมฐานอันเป็นเครื่องกำหนดด้วยอาการทั้งห้า และก็ขอให้เธอได้พูดตามเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
ให้เธอพึงรู้เนื้อความทั้งหลายเหล่านี้ว่าเกสาผมทั้งหลายโลมาขนทั้งหลาย นะขาเล็บทั้งหลายทันตาฟันทั้งหลาย
เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา
อีกสองครั้ง
เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขา โลมาเกสา
นี้จะได้มอบพระไตรให้กับเธอเพื่อที่จะได้ไปห่มให้เป็นปริมณฑล ข้างบนนุ่งสบงให้เหนือสะดือนะข้างล่างให้ครึ่งแข้งแล้วก็มารับไตรสรณคมต่อไป มือเอาพรรษาเลยเอาพรรษาเลย จบ ไม่ใช่เรื่องใหญ่พรรษานี่สบายอยู่แล้วแป๊บเดียว
บอลบอล
บอล รู้ไม่จับได้
น้ำโคตรมาก สามวันไม่ต้องอาบน้ำนะชุดเนี่ย กอง ยกแขนขึ้นกองไว้ห้ามอาบน้ำเปล่าเด้อ ผมเปล่าเด้อ
ร้อนเชีย
แต่มากโยมมองไม่เกิด
ไป
อหังพันเต สนะสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตสนะสีลังยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเตสนะสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวะทามิตังวะเทมิ
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมั นังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตาเวระมณี
ปานาติปาตาเวระมณี
อะทินนาทานาเวระมณี
อะทินนาทานาเวระมณี
อะพรัมมจริยาเวระมณี
อะธัมมจริยาเวระมณี
มุสาวาทาเวระมณี
มุสาวาทาเวระมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี
วิกาลโภชนาเวระมณี
วิกาลโภชนะเวระมณี
นัจจกีตวาทิตาวิสุกัตถสุนาเวระมณี
ขยับขยับ
ขอนิสัยขอนิสัย นิสัยยัง
ทุติยัม ทุติยัมปิอหังภันเตนิสยังยาจามิ ตติยัมปิอหังภันเตนิสยังยาจามิ อุปัชโยเมภันเต อุปัชโยเมภันเต อุปัชโยเมภันเต
ปฏิรูปัง
ปฏิรูปัง อามะภันเต
โอปายิกัง
อามะภันเต
ปาสาทิเกนะสัมปาเทหิ
อามะภันเต ไมหังทาโรอหัมปีเถระสะทาโร
อีกอีกอีกสองครั้ง
อัชฌะปเทธานิเถโรไมหังทาโร เท อหัมปีเถระสะทาโร ปะเทอัชฌะปเทธานิเถโรไมหังทาโรอหัมปีเถระสะทาโร
บัดนี้เธอขอให้เราเป็นพระอุปัชฌาย์ ขออยู่ด้วย ขอให้เราเป็นพระอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์แปลว่าผู้เพ่งดูโดยตระหนักคือเพ่งพินิจพิจารณาว่าสมควรหรือไม่สมควร โดยหน้าที่เป็นผู้รับรองเธอเข้าสู่หมู่สงฆ์ บัดนี้เราพิจารณาเห็นแล้วว่าสมควรจึงกล่าวคำว่าปฏิรูปังสมควรอุปายิกังชอบด้วยอุบาย ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิขอเธอจงยังการปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยอาการอันน่าเลื่อมใสเถิด เธอได้กล่าวคำรับซึ่งกันและกันเป็นภาษาบาลีว่าอัจฉะตะเคธานิเถโรเป็นต้นแปลว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระ ต่างฝ่ายต่างรับเป็นภาระซึ่งกันและกันมีน้ำจิตสนิทสนมต่อกันประดุจบิดากับบุตรฉะนั้น ในโอกาสต่อไปนี้คณะสงฆ์จะได้ยกเธอขึ้นเป็นพระในพระพุทธศาสนา ในการอุปสมบทนั้นจำเป็นต้องสวดกรรมวาจาเป็นภาษามคธ จึงจะตั้งชื่อเธอเสียใหม่ให้เป็นภาษามคธ นะก็คือชื่อของเธอมีชื่อมีนามว่าอิสระอิสระ อิสระยาโน เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามเธอว่ากินนาโมสิเธอชื่ออะไรเธอพึงตอบว่าอหังพันเต อิสระยาโน นามะ ส่วนตัวเราเป็นพระอุปัชฌาย์มีนามว่าตามภาษามคธว่าธีรวัฒนเมธี เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามเธอว่าโกนามเตอุปชาโย อุปชาเธอชื่ออะไร เธอพึงตอบว่าอุปชาโยเมพันเตอายสมาธีรวัฒนเมธีนามะ จำได้นะ อืม ฉายายาวจำได้ บัดนี้จะได้บอก บาตรและผ้าไตรจีวรให้เธอรู้ว่านี่คือผ้านี่คือผ้าสังฆานี่คือบาตรนี่คือผ้าสังฆาตินี่คือผ้าอุตราสงฆ์นี่คือผ้าอันตราวาสก อันตราวาสกก็คือผ้าสบง ให้เธอได้จดจำไว้เป็นจิตอธิษฐานตามอาจิกิตพันติ อายันเตปโต อายังสังฆาติ อายัง อุตระอายังอุตราสังโฆ อายังอันตราวสโก คัจฉาอมุทิโอกาเสติทาหิ พนมมือถอยหลังออกไป บาทลูกใหญ่กว่าคน
สุนาสิอิสรยานายะอิสรยานายันเตสัจจาโรภูตกาโรยังจาตันตังสังฆมัจเจโมชัตเตสันตังนาทิติวัตพังอาสันตังนาทิติวัตพังมาโควิชาสิมาโคมังโกโหสิเอวันตังอุสิสันติสันติเตเอวะปุปาอาปาตาสุขัง อันโท อิราโส โสโส อาปมาโต มานุโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ปุจิโสสิ สานโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชปโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิโตหิ
อามะพันเต
ปริปุณณเวสติวัโตสิ
อามะพันเต
ปริปุณณเตปัจจจีวรัง
อามะพันเต
อินนาโมติ
อหังพันเตอิสระยะโน นามะ
โกนามะเตอุปชายโย
อุปัชฌโยพันเต
อุปชโยเม
อุปัชโยเมพันเต
อาย
อายสมา วีระวัฒนะเมธีนามะ
เมพันเตสังโฆ อิสระยาโน อายสมโตอิรวัตนาเมธิกาอุปสัมปทาเปโข อนุสิ อนุสิโทโสมยายาติสังกัสสะปัตตะลัง อิสระยาโน อาปัจจยา